สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทุกคนมาทำความรู้จัก อนิชาคาเลบิก สาวงามผู้ครองใจ เจ้าชายอับดุลมาทีน แห่งบรูไนดารุสซาลาม หลังทั้งสอง ประกาศพระราชทานพิธีเสกสมรส สาวสวยที่หลายคนต่างอิจฉาบัดนี้กลายเป็นว่าที่เจ้าสาวของเจ้าชายสุดหล่อเป็นที่เรียบร้อย หนึ่งสาวงามที่ทั่วโลกต่างให้ความสนใจ อนิชา อิซาคาเลบิก ที่นาทีนี้ได้กลายเป็นที่พูดถึงก้องโซเชียลถึงตำแหน่งหญิงสาว ผู้ครอบครองหัวใจของเจ้าชายสุดหล่อ หลังล่าสุดมีประกาศพระราชทานพิธีเสกสมรส ระหว่างอนิชาคาเลบิก และเจ้าชายอับดุลมาทีนโบกิยะ พระราชโอรสลำดับที่สิบ ในสมเด็จพระราชาธิบดี สุลต่านฮัจยีฮัสซานันโบกิยะ มูอิสซัดดิน วัดดาเลาะ กษัตริย์แห่งบรูไน ก่อนหน้านี้ อนิชาคาเลบิก และเจ้าชายอับดุลมาทีน ได้รับความสนใจจากชาวโซเชียลไม่น้อย ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ด้วยเหตุที่เจ้าชายได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าชายในฝันของใครหลายๆคน จากความหล่อเหลาและความสามารถรอบด้าน และหลังจากที่มีการประกาศถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ออกมาอย่างเป็นทางการ ผู้คนต่างก็ให้ความสนใจกับเธอผู้นี้อยู่ไม่น้อย และอยากรู้จักสาวงามคนนี้ให้มากขึ้น วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักหญิงสาวผู้โชคดีคนนี้ไปพร้อมๆกัน อนิชา อิซาคาเลบิก หญิงสาวเชื้อสายโครเอเชีย ผู้เป็นหนึ่งในสหายคนสนิทของเจ้าชายอับดุลมาทีน เจ้าฟ้าชายรัชทายาทลำดับที่สิบ แห่งราชวงศ์บรูไน ก่อนจะขยับความสัมพันธ์กลายมาเป็นหญิงสาวเจ้าของหัวใจของเจ้าชายสุดหล่อ ซึ่งเธอเป็นหลานสาวของเปฮินดาโตะ ฮาจิอิซา ที่ปรึกษาขององค์สุลต่าน และหนึ่งในผู้ก่อตั้งสายการบินรอยัลแอร์ไลน์ ความงดงามของเธอที่ใครๆต่างก็ชื่นชมนั้น มาจากการผสมผสานความงามในแบบฉบับตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกัน โดยคุณพ่อของเธอมีเชื้อสายโครเอเชีย อนิชาเติบโตและใช้ชีวิตที่ประเทศอังกฤษ เช่นเดียวกับเจ้าชายอับดุลมาทีน ที่จบการศึกษาจากประเทศอังกฤษ อนิชาจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยบาส ณ สหราชอาณาจักร ล่าสุด สมเด็จพระราชาธิบดีฮัจยีฮัสซานันโบกิยะ มูอิสซัดดิน วัดดาวเลาะ แห่งบรูไนดารุสซาลาม มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้จัดพระราชพิธีเสกสมรส ระหว่างเจ้าชายอับดุลมาทีน และอนิชาอิซาคาเลบิก จะถูกจัดขึ้นเป็นเวลา เจ็ด วันตามประเพณี ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด นับเป็นข่าวน่ายินดีที่ได้กลายเป็นที่พูดถึงไปอย่างกว้างขวางทั่วโลก จากความเหมาะสมของทั้งสอง ที่ทางด้านฝ่ายเจ้าชาย ก็เป็นหนึ่งในบุตรชายผู้เพียบพร้อมของกษัตริย์บรูไน ที่มากความสามารถทั้งในด้านกีฬาและทหาร ทางด้านฝ่ายว่าที่เจ้าสาวก็งดงามควรคู่แก่เจ้าชายอย่างมาก